สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บ่ายโมงตรงประเด็นกับดิฉันบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลนะคะ รับชมกันได้อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook บ่ายโมงตรงประเด็นและเพจของ Thai PBS ด้วยค่ะ วันนี้เรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ คือสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 เวลานี้ถ้ามองออกไปนอกบ้านอาจจะเห็นหมอกหนาๆ แต่มันคือฝุ่น PM 2.5 ที่กำลังเกินค่ามาตรฐานในหลายภาค และกระทบกับสุขภาพของคุณผู้ชมได้นะคะมีกราฟที่ยืนยันข้อมูลเรื่องนี้เอาเฉพาะแค่กรุงเทพมหานครนะคะ กราฟตรวจวัดค่าฝุ่นเฉลี่ย 24 ชั่วโมง จะเห็นว่ามีกราฟแท่งที่เป็นสีแดงของวันนี้เลยค่ะ ให้คุณผู้ชมดูกราฟกันนิดหนึ่งนะคะ สีแดงเนี่ยค่ะที่เป็นกราฟพุ่งสูงที่สุดยืนยันว่าค่าฝุ่น PM 2.5 ในวันนี้สูงที่สุดในรอบ 15 วัน สักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะมาไล่เรียงถึงสาเหตุและผลกระทบที่เกิดกับสุขภาพนะคะ เมื่อค่าฝุ่นมันพุ่งสูงขนาดนี้ค่ะ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงในวันนี้ก็คือสถานการณ์โควิด -19 เพราะเป็นวันแรกนะคะที่เปิดลงทะเบียนแรงงานข้ามชาติ ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อเปิดโอกาสให้แรงงานข้ามชาติที่เข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้อง ซึ่งพบว่าการเปิดระบบตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาก็มีทั้งนายจ้าง และแรงงานข้ามชาติที่ยังไม่มีนายจ้าง ประสงค์มาขอขึ้นทะเบียนในระบบออนไลน์แล้วหลายร้อยคนเลยค่ะ กระทรวงแรงงานได้เปิดให้ขึ้นทะเบียนแรงงานข้ามชาติแบบออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ eworkpermit.doe.go.th วันนี้เป็นวันแรกนะคะ โดยจะมีกำหนดให้นายจ้างลงทะเบียนให้แรงงานในสังกัดรวมถึงแรงงานที่ยังไม่มีนายจ้างลงทะเบียนภายในระยะเวลา 30 วันสำหรับการลงทะเบียนจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะคะ คือแรงงานข้ามชาติที่ไม่มีนายจ้างและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนวันที่ 29 ธันวาคมปีที่แล้ว ตามที่มติครม.ครอบคลุมแรงงาน 3 สัญชาติ ก็คือกัมพูชา ลาว และเมียนมาที่จำเป็นจะต้องขึ้นทะเบียนเข้าสู่ระบบด้วย ส่วนที่ 2 ค่ะ คือกลุ่มนายจ้างผู้ประกอบการที่ขาดแคลนแรงงาน และมีแรงงานข้ามชาติที่ผิดกฎหมาย ให้นำแรงงานมาขึ้นทะเบียนเข้าสู่ระบบและส่วนที่ 3 ก็คือผู้ติดตามนะคะ ซึ่งเป็นบุตรของแรงงานข้ามชาติ อายุไม่เกิน 18 ปี นายจ้างก็จำเป็นต้องแจ้งข้อมูลเข้าสู่ระบบออนไลน์ด้วย สำหรับระเบียบระบบการลงทะเบียนแรงงานข้ามชาติ สามารถลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์มือถือก็ได้เหมือนกันนะคะโดยระบบจะอำนวยความสะดวกด้วยภาษาถิ่นช่วยให้แรงงานสามารถกรอกข้อมูลได้ง่ายขึ้นค่ะนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานยืนยันว่าการเปิดโอกาสให้แรงงานข้ามชาติทั้ง3สัญชาติที่อยู่ในไทยผิดกฎหมายได้ไปขึ้นทะเบียนเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องก็เพื่อยกระดับมาตรฐานข้อมูลแรงงานที่สำคัญก็คือให้แรงงานที่ผิดกฎหมายเข้าสู่ระบบการควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นพร้อมกับยืนยันว่าการขึ้นทะเบียนครั้งนี้จะไม่ดำเนินคดีย้อนหลังใดๆแต่ถ้าหากหลังจากวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้เจ้าหน้าที่จะลงตรวจสอบสถานประกอบการถ้าหากยังพบว่ามีผู้ที่ไม่ลงทะเบียนแรงงานข้ามชาติก็จะมีโทษตามกฎหมายและจะเข้าสู่กระบวนการผลักดันกลับประเทศต่อไปด้วยค่ะ
หลังจาก 13 กุมภาพันธ์แล้วเนี่ย ทางกระทรวงแรงงานเองก็มีการบูรณาการกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ทางกระทรวงมหาดไทย ในการที่จะต้องอย่างกระทรวงแรงงานเองก็จะมีการตรวจสถานประกอบการ ถ้าตรวจปุ๊บ สถานประกอบการนั้น มีแรงงานต่างด้าวที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนไว้ ถ้าขึ้นทะเบียนไว้จะมี QR code นะครับ มี name list อยู่ในรายชื่อ ถ้าไม่ได้ขึ้นทะเบียนไว้ก็ถือว่าท่าน กระทำการผิดกฎหมาย ในเรื่องของการใช้แรงงานผิดประเภท ผิด ไม่มีใบอนุญาตทำงาน เราเองก็ต้องร้องทุกข์กล่าวโทษให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินคดีตามกฎหมายอาญาต่างๆนะครับ ในส่วนนี้ก็อยากจะกราบเรียนผู้ประกอบการนะครับว่า เป็นสิ่งที่ รัฐบาลนั้นให้ โอกาสแล้วก็ให้เวลาในการผ่อนผัน ก็อยากจะให้ ผู้ประกอบการ ที่มีแรงงานต่างด้าวอยู่ระลึกถึงเรื่องความปลอดภัยในเรื่องของ การแพร่ระบาดโรคติดต่อด้วย
ช่วงนี้มาทำความเข้าใจกันหน่อยนะคะว่าแนวทางที่กำหนดให้แรงงานข้ามชาติขึ้นทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ในครั้งนี้มีรายละเอียดอะไรยังไงกันบ้างทำความเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมในส่วนของนายจ้างสถานประกอบการจะต้องแจ้งรายชื่อของแรงงานพร้อมกับหลักฐานรูปถ่ายผ่านระบบออนไลน์ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 13 กุมภาพันธ์นายจ้างจะต้องนำแรงงานข้ามชาติเข้าตรวจคัดกรองโควิด -19 และตรวจสุขภาพโรคต้องห้ามกับโรงพยาบาลที่กระทรวงสาธารณสุขและซื้อประกันสุขภาพเป็นระยะเวลา 2 ปีซึ่งต้องดำเนินการภายใน 16 เมษายนนี้นะคะ ต้องชำระคำขอ ค่าคำขอและค่าธรรมเนียมการอนุญาตทำงานจำนวน 1,900 บาทและยื่นคำขออนุญาตทำงานแทนแรงงานด้วยนะคะผ่านระบบออนไลน์ภายในวันที่ 13 กันยายนนี้ ส่วนแรงงานที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานแล้วจะต้องไปจัดทำทะเบียนประวัติคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยที่มีใบอนุญาตทำงานอยู่ด้านหลังของบัตรสีชมพูตามที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดเอาไว้ก็คือภายในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ ในส่วนของแรงงานบ้างนะคะ แรงงานจะต้องยื่นเอกสารหลักฐานต่างๆผ่านระบบออนไลน์ที่จะมีถึง 4 ภาษาก็คือไทยกัมพูชาลาวเมียนมาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 13 กุมภาพันธ์เช่นเดียวกันจะต้องเข้าไปรับการตรวจคัดกรองโควิด -19 และตรวจสุขภาพโรคต้องห้ามกับโรงพยาบาลที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดและซื้อประกันสุขภาพเป็นระยะเวลา 2 ปีภายใน 16 เมษายนนี้ แรงงานที่ผ่านการตรวจโรคก็จะต้องไปจัดทำทะเบียนประวัติคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยตามที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดเอาไว้ก็คือภายใน 16 มิถุนายนนี้นะคะ แรงงานที่หานายจ้างและลงทะเบียนรายชื่อซึ่งได้รับอนุมัติจากกรมการจัดหางานจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมขออนุญาตทำงาน 1,900 บาทและให้นายจ้างหรือสถานประกอบการยื่นคำขออนุญาตทำงานแทนผ่านระบบออนไลน์ภายใน 13 กันยายนนี้ สำหรับแรงงานข้ามชาติที่ทำงานในกิจการประมงทะเลก็ต้องไปจัดทำหนังสือคนประจำเรือหรือซีบุ๊กกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไว้ใช้เป็นหลักฐานคู่กับบัตรสีชมพูในการอยู่และทำงานในประเทศไทยต่อไปด้วยนะคะ ส่วนนายจ้างหรือสถานประกอบการและแรงงานข้ามชาติสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครได้ที่แอดไลน์ Service Work Permit หรือว่าสายด่วนก็ได้คุณผู้ชมคะกระทรวงแรงงานโทรไปที่ 1506 กด 2 ค่ะ 1506 กด 2 กรมการจัดหางานซึ่งก็จะมีล่ามแนะนำวิธีการให้กับแรงงานด้วยเพราะเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็มีกำหนดวันเวลาที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ เวลานี้คงไม่มีใครปฏิเสธนะคะว่าความพยายามจะทำให้แรงงานข้ามชาติเข้าสู่ระบบนั้นต้องทำให้ได้มากที่สุดถ้าทำได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆและได้รับความร่วมมือจากนายจ้างและตัวแรงงานเองก็จะช่วยให้แรงงานมีตัวตนเข้าถึงระบบการดูแลที่สำคัญค่ะก็น่าจะเป็นมาตรฐานในการควบคุมโรคในกลุ่มแรงงานได้เป็นอย่างดีด้วยแต่ระบบการขึ้นทะเบียนแบบนี้ไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าที่ผ่านมากลับไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาถ้าหากว่านายจ้างเองไม่ได้เห็นความสำคัญค่ะ ผู้ประสานงานเครือข่ายเพื่อสิทธิแรงงานข้ามชาติก็เชื่อว่าการลงทะเบียนแรงงานข้ามชาติเข้าสู่ระบบถือเป็นความพยายามที่ดีของภาครัฐนะคะเพื่อให้ทำทุกอย่างได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่ในทางปฏิบัติแล้วเท่ากับว่าได้สัมผัสกับปัญหาของแรงงานข้ามชาติและเห็นได้ชัดว่าส่วนใหญ่แล้ว จะได้รับความร่วมมือจากโรงงานผู้ประกอบการรายใหญ่ๆเท่านั้นแต่โรงงานขนาดเล็กที่จ้างงานแรงงานข้ามชาติเพียงแค่ 20-30 คนที่เน้นแรงงานที่ผิดกฎหมายก็จะไม่ค่อยให้ความร่วมมือค่ะสิ่งนี้ทำให้แรงงานเสียสิทธิ์มาโดยตลอดโดยเฉพาะสิทธิสวัสดิการและการเข้าสู่ระบบประกันสังคมด้วยอีกข้อจำกัดสำคัญคือค่าใช้จ่ายของการขึ้นทะเบียนแรงงานสำหรับนายจ้างในสถานประกอบการขนาดเล็กจะไม่ค่อยรับภาระจ่ายแทนแรงงานโดยจะใช้นายหน้าในการจัดการแทนนะคะก็ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นเกือบเท่าตัวสุดท้ายแล้วนายจ้างก็จะหักค่าใช้จ่ายส่วนนี้จากตัวแรงงานทำให้เป็นภาระผูกพันแล้วก็เป็นปัญหาให้กับแรงงานมาโดยตลอดค่ะ
ถ้าเกิดว่าคนงานโชคดีไปสมัครงานกับบริษัทใหญ่ เนี่ยเขาก็จะถือว่าคนงานก็จะถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นการโชคดีของคนงานแต่ถ้าคนงาน ยังเข้าไม่ถึงการประชาสัมพันธ์ การตระหนักถึง เงื่อนไขของรัฐบาลเนี่ยคนงาน ก็จะกลายเป็นตกเป็นเหยื่อของนายหน้าเหมือนเดิมคือมัน ก็น่าจะยังจะเป็นปัญหาอยู่ เพราะมันเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยใช่ไหมคะเพราะว่า คนที่ใช้แรงงานที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันมีวิธีคิดที่จะ โกงระบบตั้งแต่ต้นแล้วดังนั้นเราก็จึงไม่มีความคาดหวังว่าคนเหล่านี้จะต้องทำให้คนงานนั้นถูกต้องตามกฎหมายคือถ้าเกิดว่าเขามีเจตนาดีนะเขาก็ต้องเลิกเขาก็ต้องรับแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าใครก็ได้ในหน้าเอามาแล้วก็ซุบซิบกับในหน้าว่าไปหามาให้หน่อยไม่มีอะไรก็ได้แต่ไม่ให้มันออกไปไหนหรอกให้มันอยู่ในโรงงานก็คาดว่ามันคงไม่ถูกจับหรอกไม่มีใครเห็นมันหรอกอย่างเงี้ย ซึ่งที่ผ่านมามันใช้เขาใช้ระบบกันแบบนี้มันจึงทำให้คนงานนั้นมีปัญหาโดยที่ตัวคนงานเองก็ไม่ได้รู้หรอกว่าตัวเองเป็นแรงงานเถื่อนหรือแรงงานไม่เถื่อนอะไรเงี้ย
ก่อนหน้านี้นะคะเครือข่ายองค์กรด้านประชากรข้ามชาติก็ส่งหนังสือด่วนถึงกระทรวงมหาดไทยชี้ให้เห็นปัญหาและข้อเสนอการบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติในภาวะวิกฤตโควิด -19 ประเด็นสำคัญเรื่องหนึ่งก็คืออยากจะให้ภาครัฐเน้นหามาตรการรองรับแรงงานข้ามชาติที่มีวีซ่าและพาสปอร์ตค่ะที่กำลังจะหมดอายุภายในมีนาคมนี้เบื้องต้นคาดว่าน่าจะมีอยู่ไม่ต่ำกว่า 400,000 คนเลยนะคะซึ่งข้อกำหนดต่างๆกำลังทำให้เกิดความสับสนค่ะเช่นการไปขอหลักฐานประกอบการขอวีซ่าที่ระบุให้แรงงานข้ามชาติรับการตรวจสุขภาพในสถานพยาบาลเอกชนได้แต่ในทางปฏิบัติเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็ยังยืนยันให้ใช้ใบรับรองแพทย์ที่ออกมาโดยสถานพยาบาลของรัฐเท่านั้น ทั้งนี้นะคะในเวลานี้สถานพยาบาลรัฐหลายแห่งก็ปิดรับการตรวจสุขภาพกับแรงงานข้ามชาติด้วยเมื่อถูกปฏิเสธตรวจสุขภาพแรงงานจึงไม่มีหลักฐานการตรวจโรคไปประกอบการขอวีซ่าอีกจึงเสนอว่าภาครัฐให้ใช้อำนาจตามกฎหมายคนเข้าเมืองปี 2522 ยกเว้นการขอวีซ่าไปก่อนได้ไหมและให้แรงงานข้ามชาติอาศัยอยู่ในไทยทำตามเงื่อนไขในช่วงที่ยังเกิดวิกฤตการระบาดแบบนี้อยู่นะคะ ส่วนสถานการณ์โควิด -19 วันนี้เราพบผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ก็คือ 188 คนค่ะดูแล้วเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะถ้าเปรียบเทียบกับสัปดาห์ก่อนเพราะว่าตัวเลขมันลดลงเกือบครึ่งหนึ่งแต่ก็ยังวางใจไม่ได้โดยเฉพาะปัจจัยเสี่ยงการเดินทางข้ามแดนส่วนข้อจำกัดที่เกี่ยวกับประสิทธิภาพวัคซีนล็อตแรกของซิโนแวคที่จะเดินทางมาถึงไทยกุมภาพันธ์นี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเชื่อมั่นว่าแม้จะไม่เต็มร้อยนะคะแต่จะไม่ส่งผลให้อาการมันหนักขึ้นและจะพัฒนาต่อเนื่องโดยระบุขอเป็นหนูทดลองรับวัคซีนคนแรกในไทยด้วยค่ะ
ยืนยันอยู่แล้วนะครับวัคซีนที่ มีอยู่ในโลกนี้ทุกวันนี้เนี่ยสำหรับโควิดเนี่ย มันมีการ พิสูจน์แล้วมีการยืนยันแล้วว่าต่อให้ไม่สามารถที่จะ บางวัคซีนอาจจะไม่มีประสิทธิผลเพียง 50% 60% 70% ก็แล้วแต่แต่ว่าทุกวัคซีนเนี่ย ไม่ทำให้โรคนี้ พัฒนาไปจนเป็นอาการ หนักคือพูดง่ายๆ ถ้าป่วยก็ไม่ป่วยหนัก แล้วก็ ไม่ตายพูดง่ายๆไม่ จะไม่ถึงขั้นที่จะพัฒนาไปถ้าได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยโรคก็จะทุเลาลง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ระบุด้วยนะคะวัคซีนแต่ละยี่ห้อก็จะมีประสิทธิภาพแตกต่างกันแต่แพทย์ก็ยังยืนยันว่าเราต้องมุ่งเน้นการฉีดวัคซีนให้ประชาชนมากที่สุดซึ่งขณะนี้ได้มีการตั้งคณะอนุกรรมการบริหารจัดการสถานการณ์วัคซีนขึ้นมาโดยมีนายแพทย์โสภณ เมฆธนผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานจะประชุมนัดแรกกันบ่ายวันนี้ค่ะเพื่อจัดระเบียบเรื่องของการจัดวัคซีนให้กับกลุ่มคนต่างๆที่คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติมีมติไปแล้วก่อนหน้านี้บราซิลได้ออกมาเปิดเผยผลการทดลองทางคลินิกว่าวัคซีนไซโนวิกที่ไทยเองได้จัดซื้อเป็นล็อตแรกมีประสิทธิภาพป้องกันโรคได้เพียงร้อยละ 50.4 เรื่องนี้ก็สร้างความกังวลให้กับหลายฝ่ายเลยนะคะแต่ว่าศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ระบุเลยว่า ประสิทธิภาพของวัคซีนไม่สามารถพิจารณาได้จากตัวเลขอย่างเดียว แต่ต้องดูองค์ประกอบอื่นโดยละเอียดด้วย ทั้งเป้าหมายของการศึกษากลุ่มตัวอย่างและตัวแปรสำคัญต่อผลประสิทธิภาพการป้องกันโรค วันนี้นะคะเราพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่อยู่ที่ 188 คน ผู้ป่วยสะสมคือ 11,450 คนค่ะ แต่ถ้านับเฉพาะการระบาดรอบใหม่ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 7,213 คนนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคระบุนะคะถ้าดูกราฟเทียบกับสัปดาห์ก่อนจะพบว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่สัปดาห์นี้ลดลงไปเกือบครึ่ง แต่ยังวางใจไม่ได้ค่ะ โดยเฉพาะการเดินทางข้ามแดน อย่างที่ชายแดนบริเวณอำเภอแม่สอดจังหวัดตากหลังจากมีการสั่งปิดกิจการฝั่งเมียนมา มีคนไทยเดินทางกลับไทยแล้ว 4 ชุดรวมแล้ว 125 คน พบติดเชื้อโควิด -19 รวม 65 คนนะคะ แต่มีรายงานว่ายังมีคนไทยที่ติดค้างอยู่ฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สอดอีกกว่า 2,000 คน ทำให้วันนี้นายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งเป็นประธานประชุมทางไกลผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตาก ติดตามแผนการป้องกันและการดูแลคนไทยที่เดินทางกลับมาจากฝั่งเมียนมา พร้อมกับอนุมัติงบประมาณ 96 ล้านเพื่อที่จะดำเนินการเรื่องนี้ด้วยค่ะ ถ้าดูจังหวัดที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดในการระบาดรอบใหม่ของ 19 จังหวัดหนึ่งก็คือนนทบุรีนะคะ ล่าสุดนี่ก็อยู่ในอันดับ 7 ผู้ที่ติดเชื้อสะสมรอบใหม่สูงสุด จนถึงวันนี้ก็ยังอยู่ที่ 150 คน แม้ตัวเลขสะสมจะสูงก็จริง แต่ถือว่าใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะในการควบคุมผู้ติดเชื้อไม่ให้เกิน 10 คนต่อวัน จนถึงตอนนี้สถานประกอบการหลายแห่งก็เริ่มกลับมาเปิดกันตามปกติแล้ว และยังประกาศตัวว่าพร้อมจะจัดซื้อวัคซีนให้กับประชาชนในเขตเทศบาลนครเมืองนนทบุรีเหมือนกับอีกหลายๆท้องถิ่นที่กำลังมีข้อเสนอเรื่องนี้อยู่นะคะ สิ่งนี้กำลังสะท้อนถึงการกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นได้หรือไม่ ติดตามเรื่องนี้กันดูนะคะ จากคุณรุ่งโรจน์สมบุญเก่าค่ะ
ในช่วงการระบาดโควิด -19 รอบใหม่ จังหวัดนนทบุรีมีตลาด2แห่งถูกสั่งปิด หลังพบเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาด คือตลาดเทศบาลเมืองบางบัวทอง และตลาดพิชัย ทำให้ตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรี กลายเป็นเป้าหมายของบรรดาพ่อค้าแม่ค้า ที่เดินทางข้ามเขตมาจับจ่ายซื้อของ ยิ่งเพิ่มความหนาแน่นให้กับตลาดแห่งนี้ มาตรการควบคุมโรคที่เทศบาลนครนนทบุรี ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนำมาใช้เวลานั้น คือการลงพื้นที่ตั้งจุดตรวจคัดกรองให้แก่ผู้ประกอบการนายจ้าง ลูกจ้าง และแรงงานข้ามชาติ ที่ค้าขายอยู่ภายในตลาด เพื่อเฝ้าระวังและควบคุมโรค สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ผลคือจนถึงขณะนี้ยังไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรี นอกจากคุมเข้มมาตรการเทศบาลนครนนทบุรียังมองไปถึงการป้องกันโรคระบาดผ่านการใช้งบประมาณของท้องถิ่นเพื่อจะซื้อวัคซีนฉีดให้กับประชากรในพื้นที่ ซึ่งก็มีเสียงตอบรับจากผู้ค้าในตลาดแห่งนี้เพราะเชื่อว่าจะช่วยสร้างความมั่นใจในการใช้ชีวิตและส่งผลให้คนออกมาจับจ่ายซื้อของมากขึ้น
งบประมาณที่มาจากภาษีประชาชนแล้วถูกนำมาใช้กับคนในชุมชนในลักษณะแบบป้องกันโรคแบบนี้ในช่วงนี้เรา
ก็ถือว่าใช้ได้พี่ เอามาใช้อยู่ตรงนี้เพราะ จะได้คนในพื้นที่ได้มั่นใจ
ทุกคนเขาก็ดีเพราะว่า มันเป็นความมั่นใจไงความมั่นใจกับการที่เราดำรงชีวิตวันๆหนึ่งมันดีกับที่ไม่มีอ่ะจริงไหม พอมีวัคซีนขึ้นมาคนจะเข้าจะออกจะทำอะไรเงี้ย พออยู่อย่างถ้ามันยังไม่มีเงี้ยก็เหมือนกับว่าบางครั้งก็ระวังกันจนเกิน จนกลัวไปมากไปไงแต่เราก็คิดว่าเราอะระวังดีที่สุดแล้วเราพยายามไง
นายกเทศมนตรีนครนนทบุรีระบุว่าวัคซีนที่เทศบาลนครนนทบุรีจะฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่จะใช้วิธีซื้อแบบรัฐต่อรัฐแต่แยกกับวัคซีนที่รัฐบาลจะจัดสรรให้กับจังหวัด ตามหลักวิชาการต้องให้ประชาชนได้รับวัคซีน60%ของจำนวนประชากรคือ 150,000 คนใช้วัคซีน 300,000 โดสเป็นเงิน150 ล้านบาทและหากต้องฉีดให้กับประชาชนครบทั้งหมด 260,000 คนทางเทศบาลก็มีเงินสะสมเพียงพอ
ก็คิดว่าพอเราทำอย่างนี้ได้คนในนนทบุรีเนี่ยมีภูมิคุ้มกันหมด ทุกคนก็กล้าออกมาใช้สอยใช้จ่ายทำให้เศรษฐกิจจะฟื้นตัวเร็วขึ้น แล้วถ้า ทุกท้องถิ่นทำเหมือนกันหมด เราก็จะมองเห็นภาพรวมเลยว่าโอ้เศรษฐกิจประเทศไทยจะต้องเร็วขึ้นแน่ ถ้ารัฐบาลฉีดคนเดียวเนี่ยใช้เวลา6 เดือน8 เดือนหรือปีหนึ่งเนี่ย แต่ถ้าท้องถิ่นมาระดมช่วยกันเนี่ยภายใน1 เดือน2 เดือนเราฉีด ครอบคลุมได้หมดแล้ว ป้องกันไข้หวัดโควิด -19 ได้หมด พี่น้องประชาชนก็ยินดีที่จะออกมาใช้จ่ายใช้สอยมาไปท่องเที่ยวกันอะไรกันเนี่ย ก็เศรษฐกิจก็จะฟื้นอย่างรวดเร็วในส่วนนี้นะครับ
ตามแผนหากได้รับการจัดสรรวัคซีนทางเทศบาลมีศูนย์ให้บริการ 11 แห่งมีบุคลากรทางการแพทย์ที่ประจำอยู่ทุกศูนย์มีศักยภาพในการฉีดวัคซีนวันละ 500 คนรวม 11 ศูนย์จะได้ 5,500 คนต่อวันซึ่งจะใช้เวลาไม่ถึง 1 เดือนในการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชน60%เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ล่าสุดมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างน้อย 20 แห่งที่สนใจแนวคิดการใช้งบท้องถิ่นจะซื้อวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับประชาชนในพื้นที่เช่นเดียวกับเทศบาลนครนนทบุรีรุ่งโรจน์ สมบูรณ์เก่า Thai PBS รายงาน
คุณผู้ชมคะกระแส การให้ท้องถิ่นจัดหาวัคซีนดูเหมือนจะเป็นประเด็นที่ยังเห็นต่างกันอยู่ในสังคมนะคะมีฝ่ายที่มองว่าเรื่องนี้ก็ดีนะคะรวดเร็วแล้วก็แบ่งเบาภาระของส่วนกลางได้ด้วยแต่อีกส่วนก็มองว่าเรื่องนี้อาจจะเกิดความลักลั่นได้เกิดความเหลื่อมล้ำได้เพราะศักยภาพของแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันตอนนี้ถ้าเห็นฝั่งที่ตอบรับแล้วก็อย่างเช่นนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์เอาไว้วันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมานะคะว่าถ้าท้องถิ่นมีงบประมาณและมีวัคซีน ก็จะสามารถใช้ได้ค่ะขึ้นทะเบียนแล้วก็ผ่านการอนุมัติกันไปนะคะให้อย.อนุมัติก็ถือว่าช่วยแบ่งเบาภาระให้กับรัฐบาลได้ด้วยเพราะถือว่าเป็นเรื่องงบประมาณแผ่นดินสามารถนำมาใช้ได้อยู่ที่ว่าจะเอากระเป๋าใบไหนเอาเงินตรงไหนมาใช้นะคะแต่ก็ต้องประสานกันด้วยเพื่อไม่ให้วัคซีนมันซ้ำซ้อนกันส่วนพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ออกมาไฟเขียวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะคะส่วนอีกคนนึงค่ะที่เห็นด้วยกับการให้ท้องถิ่นจัดวัคซีนโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครก็คือนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ซึ่งท่านก็เป็นผู้ว่านะคะว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคะก็ออกมาโพสต์ระบุว่าตามกฎระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครปี 2528 ก็ให้อำนาจกรุงเทพมหานครดำเนินกิจการด้านสาธารณสุขได้นะคะณสิ้นเดือนกันยายน 2562 กรุงเทพมหานครก็มีเงินสะสมที่ปลอดภาระผูกพันสูงถึง 50,000 กว่าล้านบาทถ้าไปจัดวัคซีนให้กับประชาชนตามทะเบียนที่ขึ้นไว้ก็คือ 5.6 ล้านคนแล้วก็รวมกับคนที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานครอยู่ที่ประมาณ 8 ล้านคนก็ถือว่าเพียงพอนะคะจัดสรรกันยังไงคะถ้าจัดสรรกันคนละ2โดสหรือประมาณ 1,000 บาทต่อคนเนี่ยค่ะก็จะใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณ 8,000 ล้านซึ่งก็ถือว่าเพียงพอนะคะ แม้ว่าล่าสุดนายชัชชาติเนี่ยนะคะจะระบุว่าถ้าหากรัฐบาลทำเรื่องนี้เร็วได้ทั่วถึงก็ไม่ต้องให้ท้องถิ่นมาดำเนินการเองก็ตาม ลองมาดูฝั่งเห็นต่างกันบ้างนะคะอย่างนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลเองก็มองว่าการให้ท้องถิ่นจัดหาวัคซีนเองภายใต้ศักยภาพที่ต่างกันนี่เป็นเรื่องที่เหมาะสมหรือเปล่าจะทำให้เกิดระบบที่เรียกว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอาหรือไม่นะคะโดยตั้งคำถามให้ฉุกคิดกันด้วยว่าใครกันแน่ที่มีทั้งงบประมาณแล้วก็มีหน้าที่โดยตรงในการจัดหาวัคซีน ซึ่งสสเอกภพเพียงพิเศษก็เคยอภิปรายกรณีของพรก.เงินกู้1ล้านล้านบาทเอาไว้แล้วนะคะว่ารัฐบาลนั้นจะต้องจัดสรรงบประมาณ 67,000 ล้านบาทเพื่อจัดหาวัคซีนบนหลักการวัคซีนฟรีสำหรับประชาชนทุกคนหรือว่าวัคซีน for all ค่ะอีกมุมหนึ่งก็มีนักรัฐศาสตร์นะคะ รองศาสตราจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวจากมหาวิทยาลัยบูรพาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่าท้องถิ่นนั้นมีศักยภาพมีรายได้ต่างกันการจัดหาวัคซีนอาจจะเกิดปัญหาความลักลั่นเหลื่อมล้ำตามมาได้ซึ่งที่ผ่านมาส่วนกลางเองก็ไม่ได้กระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นอย่างแท้จริงนี่ก็เลยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาจนถึงวันนี้นะคะทั้งหมดนี้คือความเห็นต่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้แต่ว่าหลักการสำคัญคงอยู่ที่การกระจายวัคซีนค่ะจะทำอย่างไรให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดและสามารถควบคุมโรคระบาดได้ด้วยและอยู่บนพื้นฐานของการบริการด้านสาธารณสุขอย่างเท่าเทียมด้วยนี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่หลายฝ่ายก็อาจจะต้องคำนึงถึงในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้อาจจะสับสนสักหน่อยนะคะสำหรับการใส่แมสจะกันฝุ่นหรือกันโควิด -19 ดีนะคะเพราะเมื่อสอบถามคนใส่แมสหลายคนก็ยอมรับว่าไม่ได้ตรวจสอบค่าฝุ่นก่อนออกจากบ้านด้วยทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วค่ะวันนี้ค่าฝุ่นมันกระทบกับสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการเอาไว้ว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 16 มกราคมจะมีช่วงฝุ่นที่มีค่าฝุ่นมากที่สุดนะคะเพราะว่าสภาพอากาศมันปิดค่ะแล้วก็มีลมอ่อนๆด้วยแต่วันนี้ค่ะยังมีประชาชนอีกไม่น้อยเลยนะคะที่ไม่รู้ว่าค่าฝุ่นนั้นกำลังกระทบกับชีวิตของพวกเขาค่ะ
เกินมาตรฐานหนักมาก
ไม่ทราบครับยังไม่ได้ดูข้อมูลเลยครับครับ
อ๋อ
ครับไม่ได้รับข้อมูล
อ๋อแล้วรู้สึกระคายเคืองหรือว่ามีการป้องกันตัวเองไว้ก่อนด้วยไหมช่วงนี้
ก็ถ้าออกนอกบริเวณที่โล่งก็สวมหน้ากากครับ
ทราบไหมคะว่าฝุ่นเกินมาตรฐาน
ไม่ทราบครับ
อ๋อแล้วรู้สึกระคายเคืองหรือมีอะไรที่ร่างกายมันผิดปกติหรือหมอกควันที่สังเกตเห็นอะไรมั่งช่วงเช้ามาเนี่ย
เหมือน
อากาศ
หมอกหมอกแต่ผมไม่ได้สังเกตแล้วผมก็ขับปกติทุกวันอยู่แล้วไง
อืม แล้วพี่สวมหน้ากากอนามัยเพิ่มเติมไหมหรือหน้ากากเออ
สวมแต่หน้ากากผ้า
อืมกังวลไหมคะเรื่องฝุ่น
กังวลกังวลกังวลเรื่องโควิดมากกว่าเพราะผมเป็น
อืม
พนักงานส่งอาหาร
อืม
เจอผู้คนมากมาย
มองดูแล้วสลัวมัวมัว ออกมาแต่เช้า ก็เพิ่งจะเห็นในเพิ่งตื่นออกมาเนี่ย
ตอนแรกคิดเป็นอะไรคิดว่ามันเป็นอะไรคะ
คิดว่าเป็นหมอก หมอกเพราะมันยังเย็นๆใช่ไหม คิดว่าเป็นหมอกไม่คิดว่าเป็นฝุ่น
อืม
แต่ดูๆแล้วน่าจะเป็นฝุ่นนะเนี่ยก็ใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมือบ่อยๆอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ อืมระวังฝุ่นกับ
ล้างมือบ่อยช่วงนี้
<laughs>
เอาโควิดสองอย่างนะ
สองอย่างเลย
สองอย่างนี่นะทั้งฝุ่นทั้งโควิด
ใส่หน้ากากอยู่ทุกวันนี้ครับ อาจจะป้องกันทั้งโควิดทั้งฝุ่นด้วยครับ
ถ้าหากว่า เพิ่มจุดเหมือนกับที่ป้ายพักรถเนี้ยค่ะ ก็ให้มีพวกละอองน้ำเพื่อดักฝุ่นให้ผู้โดยสารเขา จะได้นั่งรอแล้วก็ไม่มีฝุ่นเวลารถมาจอดเวลารถเมล์มาจอดเนี่ยฝุ่นมันฟุ้งเยอะมาก
ผู้เชี่ยวชาญด้านของฝุ่นนะคะอย่างอาจารย์วิษณุอรรถวานิชก็ออกมาระบุผ่าน Facebook ส่วนตัวค่ะระบุถึงสาเหตุการเกิด PM 2.5 ว่าสาเหตุหลักๆก็มาจากการเผาในภาคการเกษตรโดยเฉพาะภาคตะวันตกภาคกลางนะคะไปบวกกับฝุ่นพิษที่มาจากการเผาในกัมพูชาด้วยค่ะโดยกรุงเทพมหานครมันก็จะอยู่ตรงกลางพอดีขนาบจากทุกทิศทุกทางนะคะอีกปัจจัยหนึ่งก็คือลมนิ่งด้วยฝาชีครอบอากาศปิดอากาศเย็นอีกเหมือนที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้รายงานเอาไว้ทั้งหมดนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้วันนี้ค่าฝุ่นสูงจริงๆนะคะ นี่แหละค่ะเป็นที่มาที่ทำให้เราเห็นภาพนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าค่าฝุ่น PM 2.5 เฉลี่ย 24 ชั่วโมงประจำวันนี้เป็นสีส้มและสีแดงมากที่สุดอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็รองลงมาก็คือเขตปริมณฑลปทุมธานีนนทบุรีสมุทรสาครสมุทรปราการค่ะซึ่งจากการเก็บข้อมูลจุดตรวจทั้งหมดก็คือ 73 สถานีพบว่าเกือบทุกสถานีเลยนะคะค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐานด้วยคุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code และไปอ่านรายละเอียดของฝุ่นแบบเต็มๆได้ด้วยนะคะในเพจ The Active นะคะ อีกกราฟหนึ่งนะคะเป็นกราฟของค่าฝุ่นที่เป็นปริมาณฝุ่นในช่วง1ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองเป็นข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษซึ่งพบว่าค่าฝุ่นสูงสุดอยู่ที่ริมถนนกาญจนาภิเษกเขตบางขุนเทียน120 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรริมถนนบางนาตราดเขตบางนา102 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะเขตจอมทอง98 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรริมถนนสุขุมวิทเขตพระโขนง95 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและเขตดอนเมืองนะคะ91 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ทั้งหมดนี้คือบ่ายโมงตรงประเด็นในวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังสื่อสารประเด็นต่างๆเข้ามายังเพจบ่ายโมงตรงประเด็นหรือว่าตามช่องทางที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างเวลานี้ด้วยนอกจากบ่ายโมงตรงประเด็นและพลิกปมข่าวแล้วค่ะเรายังมีช่องทางออนไลน์นะคะผ่านเพจ The Active ให้คุณผู้ชมได้ร่วมแสดงความคิดเห็นเพราะเราเชื่อค่ะว่าทุกพลังทางสังคมมีความหมายจริงๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ